ในความรุ่งโรจน์แห่งสุริยเทพ มีเพียงหนึ่งนาง ผู้ถูกกำหนดให้เคียงข้าง นางสัญญา มเหสีแท้ ผู้เปี่ยมรักและภักดี งามสง่า แต่แววตากลับเปี่ยมด้วยความเศร้า เพราะแม้หัวใจจะโอบรับพระอาทิตย์ แต่เรือนกายไม่อาจทนรัศมีเพลิงแรงกล้าได้ เมื่อเธอห่างหาย เงาแห่งมายาก็เข้ามาแทนที่ นางฉายา ผู้มีรูปโฉมมิผิดเพี้ยนจากนางสัญญา แต่ใต้รอยยิ้มอันเจ้าเล่ห์นั้น คือความลวงที่ถูกส่งมาปกปิดความจริง สองร่างที่เหมือนกันราวกับกระจกสะท้อน หนึ่งคือรักแท้ที่เจ็บปวด หนึ่งคือภาพลวงที่สวยงาม และทั้งสองก่อกำเนิดความสับสนในหัวใจของสุริยเทพ นี่คือบทพิสูจน์ของรักแท้และเล่ห์มายา นางสัญญา กับนางฉายา สองพันยา สองชะตา หนึ่งความจริง หนึ่งภาพลวง ผู้ใดกันที่จะถูกจดจำในตำนานแห่งดวงอาทิตย์
โปรดติดตามตำนานบทต่อไปที่จะถูกเล่าขานในจักรวาลตำนาน ช่องแห่งการถ่ายทอดตำนานมหากาพย์วัฒนธรรม และแฟนตาซีตำนานอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม กดถูกใจ และร่วมเดินทางสู่ห้วงจักรวาลแห่งเรื่องเล่าไปพร้อมกัน